สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อาร์ตก็พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ในช่องของ Art Love Tree นะครับอาร์ตคนรักต้นไม้และอาร์ตก็เชื่อว่าท่านผู้ชมทุกท่านหรือท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่เป็น FC ในช่องนี้นะครับก็คงจะมีความชื่นชอบเกี่ยวกับต้นไม้เช่นเดียวกันกับอาร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับหรือไม้ฟอกอากาศต่างๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่มีบ้านแล้วก็มีบริเวณพื้นที่บ้านต่างๆค่อนข้างที่จะกว้างนะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านก็อาจจะมีสวนหย่อมที่อยู่หน้าบ้านนะครับเพื่อสร้างความสวยงามให้กับบ้านของเรานะครับบางท่านก็อาจจะ ไม่มีบริเวณที่จะจัดสวนก็อาจจะมีความชื่นชอบในเรื่องของไม้กระถางนะครับอย่างเช่นท่านผู้ชมบางท่านที่อยู่อพาร์ตเมนต์คอนโดต่างๆนะครับอาจจะไม่มีพื้นที่ในการปลูกหรือไม่มีพื้นที่ในการจัดสวนนั้นก็อาจจะ ชื่นชอบเกี่ยวกับไม้ประดับไม้ฟอกอากาศที่ปลูกไว้ในกระถางแล้วก็ไว้ในห้องนะครับวันนี้อาร์ตก็จะพาทุกคนนะครับไปชม กระบองเพชรนะครับซึ่งอาร์ตได้สั่งจากเพจหนึ่งนะครับพอดีอาร์ตก็ได้ เล่นเฟซเนาะพอดีก็ได้เลื่อนเฟซไปดู ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับฟีดข่าว ในเฟซนะครับพอดีไปเจอพี่เล็กนะครับพี่เล็กแกก็ได้โพสต์เกี่ยวกับกระบองเพชร นะครับซึ่งกระบองเพชร ที่แกโพสต์นั้นนะครับค่อนข้างที่จะมีลักษณะค่อนข้าง สูงมากเลยนะครับทุกคนก็คือสูงท่วมหลังคาบ้านเลยนะครับแล้วก็จะดูลักษณะคล้ายๆเหมือนคอนโดนางฟ้าอาร์ตก็มีความรู้สึกว่าอยากได้มาปลูกที่บ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้อาร์ตก็กำลังทำสวนกระบองเพชรแดดร้อยฝนร้อยนะครับก็เลยอยากที่จะนำกระบองเพชร ที่ เห็นพี่เล็กโพสต์นะครับก็ว่าจะนำมาปลูกที่บ้านนะครับเนื่องจากดูลักษณะค่อนข้างที่จะสวยนะครับพี่เล็กก็ใจดีนะครับแกก็บอกว่าพี่ไม่รู้จะขายยังไงเลยน้องเดี๋ยวพี่จะลองตัดส่งไปให้พี่แกก็ใจดีนะครับก็ตัดส่งมาให้2กิ่งด้วยกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ของก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวอาจจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปดูนะครับกระบองเพชรที่พี่เล็กส่งมาให้นะครับว่าเขามีรูปร่างลักษณะยังไงนะครับไปดูกันเลยนะครับไป
Hey.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคน เนี่ยของก็ส่งมาถึงแล้วนะครับว่าของที่อยู่ในนี้นะครับกระบองเพชรที่อยู่ในนี้นะครับคือ กระบองเพชรที่มีชื่อว่าอะไรนะครับพอดีพี่เล็กก็ใจดีเนาะส่งมาให้เราได้ดูเดี๋ยวอาจจะแกะกล่องให้กับ ท่านผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ พอดีตอนนี้นะครับ Art ก็กำลังที่จะ จัดสวนกระบองเพชรนะครับแดดร้อยฝนร้อยนะครับในสวนกระบองเพชรของ Art ก็ยังมีกระบองเพชรไม่ค่อยเยอะ นะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าเราก็จะหาลงในสวนของเราเรื่อยๆ นะครับซึ่ง Art จัด สวนกระบองเพชรกลางแจ้งแดดร้อยฝนร้อยนี้นะครับก็ ยังมีกระบองเพชร ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นะครับแต่ว่าก็คิดว่าเราก็คงจะไม่ลงทีเดียวให้เต็มเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า เราก็ เป็นคนที่มีความชื่นชอบอะเนาะบางทีอาจจะไปเห็นต้นไหนที่แบบ มีความชื่นชอบก็อาจจะเอามาลงเรื่อยๆนะครับสร้างความตื่นเต้นดีนะครับแล้วก็จะได้มีกิจกรรมทำด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่เราจะต้องหยุดอยู่ที่บ้านนะครับหยุดเชื้อเพื่อชาตินะเนาะ ก็หากิจกรรมทำไปนะครับทุกคน บางทีก็นั่งเล่นเฟซนะครับ เปิดดูข้อมูลข่าวสารอาจจะเปิดดูในเพจ ต้นไม้บ้างนะครับบางทีเห็นต้นไม้ที่ มีความชื่นชอบ นะครับเราก็ F นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือในการที่เราจะ F ของเราก็ต้องดูสักนิดนึงนะครับว่าเป็นของที่มีราคาที่เราที่จะพอไปไหวหรือเปล่านะครับเนื่องจากถ้าเกิดว่าเราสั่งไปแล้วนะครับเรา ซื้อมาแล้วในราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับก็จะทำให้เป็นอุปสรรค ในเรื่องของการใช้เงินของเราได้เช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากในช่วงนี้เนาะ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้จ่ายก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้อง ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับทุกคน มาแล้วนะครับ โอ้ใส่ถุงปุ๋ยมาเลยนะครับทุกคน โอ้ตอเขาค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะครับ ท่านผู้ชม มีความรู้สึกว่าต้นนี้ นะครับเขาจะคล้ายๆเจ้าตอซิริอูส ก็เขาก็คงจะเป็น อยู่ในตระกูลของซิริอูสนะครับ เพื่อนๆเพราะว่าเขาเป็นไม้ลำ เหมือนกันกับคอนโดนางฟ้านะครับซึ่งเขาก็จะต้องเป็นกระบองเพชรที่อยู่ในตระกูลของ เจ้าซิริอูสเฮกซาโกนัสก็คือเจ้าคอนโดนางฟ้านะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่า Art เดาไม่ผิดนะครับเขาน่าจะเป็น ชื่อของเขาก็น่าจะเป็น จามาคารูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสเตนโนเนี่ยเขาจะเป็นกระบองเพชรที่มีหนามค่อนข้าง สั้นแล้วก็ไม่มีหนามนะครับแต่อันนี้คือหนามของเขาค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพอดี Art ก็ไม่ได้เอาถุงมือมาเนาะแล้ว ก็ เกรงว่าเขาจะค่อนข้างที่จะคมมากนี่นะครับทุกคน โอ้ พี่เล็กแกก็ใจดีนะครับแกสู้อุตส่าห์ที่จะตัดส่งมาให้ Art นะครับทุกคน นี่นะครับ ตอใหญ่มากเลยนะครับ จับไม่ได้ครับเดี๋ยวขอให้ ท่านผู้ชมดูประมาณนี้ก่อนนะครับแต่ก็ค่อนข้างที่จะ พอใจนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับที่ ใจดีแล้วก็แบ่งปันนะครับแบ่งปันต้นไม้แบ่งปันต้นกระบองเพชรมาให้กับ Art นะครับเพราะว่า เข้าใจนะครับว่าคนที่มีความชื่นชอบเกี่ยวกับต้นไม้เนี่ยถ้าเกิดว่าได้อะไรที่เป็นสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบนะครับตัวเองก็จะดีใจมากๆนะครับตื่นเต้นนะครับทุกคนแล้วอันนี้ Art ก็คงจะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนเพื่อที่จะให้แผลของเขาที่พี่เล็กแกตัดมาเมื่อวานนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราเอาไปปลูกเลยเนี่ยก็อาจจะทำให้ เขาตายได้หรือเขาเน่าได้เพราะว่าแผลของเขายังไม่แห้งอาจจะติดเชื้อได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาไปทาปูนแดงเอาไว้ก่อนนะครับทาปูนแดงเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะให้แผลของเขาเนี่ยแห้งสนิทดีก่อนนะครับประมาณน่าจะสัก ทิ้งเขาไว้น่าจะสักประมาณสัก 5 วันหรือ 3-4 วันเพื่อให้แผลเขาแห้งเสร็จแล้วเราก็เอามาปักชำเพื่อล่อรากของเขาก่อนให้รากของเขายัง งอกรากออกมาก่อนนะครับถึงจะเอาไปลงในสวนได้นะครับสำหรับดินที่เราจะเอามาปลูกต้นกระบองเพชรนั้นนะครับก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับซึ่ง Art ก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับการปลูกเจ้าคอนโดนางฟ้าก็เราก็มีวิธีการปลูกที่คล้ายๆกันนะครับเนื่องจากเขาเป็นไม้อวบน้ำเหมือนกันเนาะเป็นไม้อวบน้ำเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการดูแลแม้แต่กระทั่งวิธีการปลูกนะครับเราก็จะต้องใช้วิธีคล้ายๆกันนะครับซึ่ง Art ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการปลูกคอนโดนางฟ้าให้กับท่านผู้ชมได้ชมไปแล้วนะครับเพราะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไปเลื่อนชมได้นะครับแล้วก็การปลูก เจ้ากระบองเพชรต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยว Art ก็จะ ทำคลิปวิธีการปลูกเจ้าต้นกระบองเพชรต้นที่พี่เล็กส่งมาให้นี้นะครับเขาน่าจะมีชื่อว่า จามาคารู นะครับจามาคารูซึ่งอยู่ในตระกูลของซิริอูสนะครับซึ่งพี่เล็กแกบอกว่าดอกของเขานั้นนะครับก็จะมีลักษณะเป็นสีออกส้มๆนะครับสีออกส้มๆเหลืองๆส้มๆนะครับเดี๋ยว อาจจะลองปลูกดูนะครับว่าเขาจะ เจริญเติบโตแล้วก็ออกดอกให้เราได้ชื่นชมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวอาจจะมา อัปเดตนะครับเกี่ยวกับการปลูกกระบองเพชรต้นนี้ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น คลิปที่พาท่านผู้ชมนะครับมาดูของที่ พี่เล็กส่งมาให้เนาะอาจจะยังไม่ได้ปลูกให้กับท่านผู้ชม ได้ชมนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่าเรามาชมคลิปเพลินๆนะครับแล้ว ก็ถือซะว่าพี่เขาก็เก่งนะครับพี่เขาบอกว่าไม่เคยส่งของให้ใครเลยไม่รู้ว่าจะส่งแบบไหนแต่เนี่ยการห่อของแกนะครับการห่อกระบองเพชรของแกก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้กระบองเพชรนะครับไม่เสียหายใส่ถุงปุ๋ยมาเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากถ้าเกิดว่าจะเอา ทิชชู่หรือกระดาษหนังสือพิมพ์พันมาเนี่ยอาจคิดว่าไม่ไหวแน่ๆเพราะว่าหนามของเขาเนี่ยทุกคน หนามของเขายาวมากเลยนะครับเนี่ยไม่มีที่จับเลยนะครับเนี่ย ดูสิครับ หนามของเขายาวมากเลยนะครับทุกคน นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ตอของเขาก็ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะครับอาจจะ1ช่วงแขนเราเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ ก็สวยครับ ถูกใจมากเลยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็อยากจะขอบคุณนะครับอยากจะขอบคุณพี่เล็กนะครับที่อุตส่าห์ส่ง ต้นกระบองเพชรมาให้ทั้งสองกิ่งเลยนะครับใจดีมากๆเลยนะครับก็ขอขอบคุณพี่เล็กแล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วย ถ้าดูคลิปนี้แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Art นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับ Art ก็มีเพจนะครับซึ่งเป็นเพจ Art คนรักต้นไม้เพื่อนๆก็สามารถที่จะ เข้าไปกด follow page นะครับเข้าไปกด follow page ก็คือเพจในเพจนั้นก็อาจจะมีความรู้ที่นอกเหนือจากการทำคลิปนะครับแล้วก็อาจจะมีต้นไม้ต่างๆนะครับที่ท่านผู้ชมกำลังตามหาอยู่แต่ไม่มีอาจจะมีอยู่ในเพจ Art ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ฝากแวะเข้าไปเยี่ยมชมในเพจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านที่อุตส่าห์นั่งชมคลิปจนจบนะครับแล้วก็ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ ดูคลิปอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกกับการปลูกต้นไม้นะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย